อันนี้เป็นคนแรกเป็นชื่อข้าวหอมนะคะ ผู้หญิงอีกคนนี้เป็นผู้ชายชื่อข้าวเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป.3 ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอา เห็นแล้วบอก
สวัสดีครับผม พันเอกสอนศักดิ์เหลืองทองครับ ก็ขอขอบคุณที่ได้มาร่วมงานสปช23นะครับสปสครับตัวทีครับ ผิดจุดครับผิดจุด ก็ แฟนผมอยากให้จบแล้วจบแล้วครับ
ปีนะคะ ค่ะก็เลยแบบ กะสิเว้าแบบ หลายแน่นะคะ เพราะว่าสอนอสมสอนคนไข้แล้วก็ ร้องเพลงบ่อยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ค่ะ อะไร จะบอกว่านามสกุลยังใช้นามสกุลเดิมนะคะนามสกุลแต่ก่อนนี่เพิ่งมาเปลี่ยนตอนปี56นะคะ เพราะว่าถือเอาเคล็ดนะคะ แต่ก่อนใช้จารุณีเชื้อชมนะคะ ทีนี้ก็เปลี่ยนกลับมาใช้นามสกุลเดิม แต่ก็ทำงานที่เดียวกันนะคะ ทีนี้มันก็มี ถ้าในนามก็เป็นคุณชาคิดนะคะ ได้ ปฏิบัติก็รู้ๆกันอยู่นะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวยังไงให้ผอ.พูดนะคะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็เคยสะใภ้บุตรหลานทุกท่าน นะครับ ผมชื่อ <laughs> เอารวมๆเนาะผมชื่อชาคริตเชื้อชมนะครับ เป็นผอ.รพ.สเป็นหัวหน้าผู้นี้แหละนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเพิ่นนะครับ เจ้าเอาจากสีเดอร์ คัดใจบ่ได้ครับเอาอิสระนะครับ จริงๆวันนี้จะให้เพื่อนมาคนเดียวนะครับ ผมว่าจะ ให้มาไปกับเพื่อนหรือว่ามาพักที่นี่เพราะบ้านแม่ก็อยู่นี่ครับอยู่ใกล้ๆนะครับบ้านแม่คุณจารุณีผมมาอยู่โรงพยาบาลนิคมคำสร้อย2 ปีจะคุ้นเคยกับฝั่งทางนี้เยอะพอสมควรนะครับ ผมย้ายมาจากอุบลมาอยู่กับคุณจารุณีแล้วเอาคุณจารุณีกลับไปอยู่อุบล นะครับ เป็น2ตอกมา1กับ3นะครับ ได้ลูกสาวกลับไปด้วย1คนนะครับ ไม่มีอะไรคงแค่นี้นะครับสั้นๆนะครับ จริงๆกับพยาบาลนี่คุ้นเคยกันพอสมควรเยอะพอสมควรนะเพื่อนที่อุบลก็ไม่มาหลายคนเนาะนะครับ แต่ที่คุณอ้อยกับคุณนิดนี่เปลี่ยนไปเยอะนะผมดูจากวิดีโอนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแม่นเจ้าอยู่ว้าว <laughs> เปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้เขาเราผมคือกันนะครับ อยู่โรงพยาบาลนิคมผมน้ำหนัก55นะครับไปอยู่อุบลกินดีอยู่ดี95นะครับ ตอนนี้กำลังทำน้ำหนักนะครับ ครับก็ขอบคุณที่ มีงานเลี้ยงรุ่นและให้ผมมาทุกปีนะครับ ปีหน้าจัดที่ไหนผมก็จะไปอีกเหมือนเดิมนะครับ ครับขอบคุณครับ
มีลูกสามคนนะคะ ลูกชายสองคนหญิงหนึ่งคนค่ะ แฟนนี้ทำงานอยู่ที่เดียวกันนะคะโรงพยาบาลหนองสูงเทคนิคการแพทย์ค่ะ แนะนำตัว